มาค่ะพี่น้อง เอาแล้วล่าสุดนะคะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ได้หลุดปากตัวเลขนี้ออกมานะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างที่เราพากันได้ทราบดีนะคะ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งน้องจะหลุดปากตัวเลขไหนออกมาก็ตาม FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็มักสิให้ความสนใจเป็นพิเศษ รวมถึงครั้งนี้ด้วยค่ะพี่น้อง แล้วนี่ละนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะ ก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้อง หลายคนก็พากันบอกว่า ขอทางลาวแน่มื้อแลงนี้นะคะ ตอนนี้ก็บ่รู้คือกันว่าคันลงคลิปนี้ไป FC แฟนคลับหลายคนยังสิหาซื้อทันบ่ ก็ขอให้ซื้อทัน บอกเลยนะคะว่าโค้งสุดท้ายจริงๆนะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง คันผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ซื้อทันก็ถือว่าเป็นดวงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันวันเถาะนะคะ ก็ขอให้นี่ล่ะ หมานๆกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อย่างที่เราพากันได้ทราบดีนะคะว่าน้องก็ยังคงเดินสายนะคะ เป็นการไปจัดนะคะ ไปจัดคอนเสิร์ตนะคะ ตามหม่องหั้นหม่องนี้จั่งซี้แหมนะคะ สำหรับในมื้อวานที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจ และก็ทีมงานหนังคายอ้อ ก็ได้มีการมาโปรโมทนะคะ ที่ มมส มหาสารคามค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ เหมือนสิไปทางขอนแก่นนะคะ เหมือนสิไปทางโรงเรียนอิหยังนี่ล่ะ ขอนแก่น แล้วก็ยามเช้านี่เหมือนสิไปเรือนจำประมาณนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นการไปโปรโมทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นงานกินเลี้ยงนะคะ เป็นงานฉลองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานกินเลี้ยงอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะ ก็ได้มีศิลปินหลายท่านหลายคนร่วมในงานงานนี้หลาย บ่ว่าสิเป็นศิลปินจากสาวน้อยหนึ่ง แล้วก็สาวน้อยสองมาร่วมตัวกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ทองให้กับบอสโจนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้อง โอ้โห เรียกได้ว่าพากันแห่แซวลูกสาวเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเซอร์ไพรส์ทองกับบอสโจนะคะ สำหรับในวันที่ 30 นะคะ ที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของทางด้านบอสโจนะคะ แล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องก็เลยหาของนะคะ ว่าอยากสิซื้อหยังให้พ่อเพิ่นนะคะ แล้วสำหรับในมื้อวานน้องก็ได้มีการเซอร์ไพรส์ทองให้กับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยามมื้อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้มีการหลุดปาก หลุดปากว่าจั่งใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อน บอกเลยนะคะว่า ฟังดีๆ คลิปนี้มีโชคนะคะ เอาไปฟังคลิปนี้กัน
โอ้ย พ่อลูกมันแต่งตัวคือกันเลย
บ้า ใส่สร้อยลูกสาวซื้อให้เด้ เอาพระใส่แบบ เอ
อ ออกนอก
โอ้โห บอกว่ามันแพงแฮง 50,000 พู้น
คนแพงแฮง
ไม่ใช่ในวันเนี่ย
ก็จะมาตัวมาจาก
<laughs>
โอ้ย พ่อลูกมันแต่ง
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด ถือได้ว่าสุดยอดมากๆ นะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ก็ได้มีการหลุดปากตัวเลขนี้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละนะคะ อย่างอื่นเลย อุ๋งอิ๋งน้องเขาไปส่องรถบอสโจนะคะ ซึ่งอย่างที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันได้ทราบค่ะพี่น้อง ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องสิมีการไปสัมผัสกับสิ่งของที่มีตัวเลขนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการแบบหลุดปาก หรือว่าจะเป็นการเขียนตัวเลข FC แฟนคลับหลายคนก็มักสิให้ความสนใจแล้วมักจะออกตลอดนะคะ แล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องอยู่ดีๆ น้องก็ย่างไปส่องรถบอสโจ FC แฟนคลับหลายคนก็เลยพากันแห่โฟกัสสำหรับป้ายทะเบียนรถของบอสโจยมนินทร์นะคะ จากที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง หลายคนก็คือเบิ่งป้ายทะเบียนรถบ่ชัดเจน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแอดมินสิบอกให้ FC แฟนคลับได้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เอาก่อนอื่นเลยค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนได้ยินตัวเลขอะไรจากปากอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกขึ้นนะคะว่า พ่อ ทองที่หนูซื้อให้นั่น 50,000 บาทเลยเด้ น้องว่าจั่งซี้ล่ะ 50,000 เลยเด้ ตั้งหลายบาท น้องว่าจั่งซี้ล่ะนะคะ ตั้ง 50,000 บาท นี่แหละค่ะพี่น้อง หม่องที่อุ๋งอิ๋งบอกว่า 50,000 บาทนี่ล่ะนะคะ หม่องที่บอกว่า 50,000 บาทนี่ล่ะ ไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้นะคะ คำว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็คือตัวเลขหยัง คันบอกว่า 50,000 ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นตัวเลขอะไรได้บ้าง อาจจะเป็น 5005 ก็ส่ำนั้นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็มารอเบิ่งกัน 5005 ค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการไปส่องรถบอสโจ เข้าไปส่อง เข้าไปแนมรถบอสโจจั่งซี้แหม หลายคนก็เลยพากันแห่โฟกัสสำหรับป้ายทะเบียนรถค่ะพี่น้อง สำหรับป้ายทะเบียนรถของบอสโจยมนินทร์นะคะ ก็สิเป็น 8865 นะคะ ฟังอีกทีหนึ่งก็สิเป็น 8865 นี่คือป้ายทะเบียนรถนะคะ ของทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง คันบอกว่า 8865 นี่มันก็สิเป็น อาจจะเป็น 8668 6556 หรือว่า 5885 อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับสิพิจารณา สำหรับในมื้อนี้นี่มันแล้วแต่ดวงไผดวงมัน ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ นี่ล่ะ พอถูกปล่อยออกไปแล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนอาจจะยังซื้อทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะยังซื้อทันอยู่ ก็ขอให้ซื้อทันสู่ผู้สู่คน ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนำนะคะ ที่นี่ล่ะ เพิ่งมีเวลามาเว้าข่าวสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่ว่ากันนะคะ ก็คือสิบ่ว่ากันนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับที่อุ๋งอิ๋งหลุดปากออกมาก็สิเป็น 50,000 บาทนี่ล่ะนะคะ ก็คือ 50,000 ซึ่งคันบอกว่า 50,000 อาจจะเป็น 5005 ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วนี่แหละอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปส่องสำหรับรถบอสโจนะคะ ซึ่งป้ายทะเบียนก็สิเป็น 8865 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับสิพิจารณา อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปว่าจั่งใด อันนี้ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง ก็ขอให้มื้อนี้ปังๆ หมานๆ แต่ว่าหลายคนพากันบอกว่า ขอให้อายุอีหล่ามาออกในมื้อนี้นำแหน่เด้อ มาทางลาวนำแหน่เด้อ พะนะพี่น้อง อายุอุ๋งอิ๋งคืออะไร อายุอุ๋งอิ๋งคือ 9119 ค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อวานที่ผ่านมาปรากฏว่า อายุอุ๋งอิ๋งให้โชค FC แฟนคลับเต็มๆ นะคะ นี่ละมักจะออกทุกปีค่ะพี่น้อง อายุอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็น 17 18 19 จั่งซี้แหม เรียงกันมาเลยนะคะ ในวันที่ 13 กรกฎาคม อย่าลืม 13 กันไว้นำค่ะพี่น้อง ในวันที่ 13 กรกฎาคมจะเป็นวันเกิดของอุ๋งอิ๋ง ซึ่งน้องจะอายุ 19 ปีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ละ FC แฟนคลับหลายคนก็เลยบอกว่า ซื้ออายุอุ๋งอิ๋งไว้นำแหน่สำหรับทาง สป. เนาะพี่น้องเนาะ เอา อันนี้ก็ขอให้มันหมานกันสู่ผู้สู่คนนะ เอา นี่แหละค่ะพี่น้องนะ ว่ากันว่าสำหรับในมื้ออื่นก็คงมีการไปจัดคอนเสิร์ต มีการไปโปรโมทภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออยู่เรื่อยๆ นะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะพี่น้องนะคะ เอิ้นว่าบ่ได้พักนะคะ เหมือนจะมีพักอยู่ประมาณ 2 มื้อในเดือนนี้วันเถาะ โอ้โห เรียกได้ว่าสมกับเป็นคนดังจริงๆ นะคะ ดังคักดังแน่อีหลีค่ะพี่น้อง นี่ละเป็นจั่งใด ขนาดปิดฤดูกาลลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ยังนี่ละมีงานนะคะ ยังได้เดินสายอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มารอเบิ่งแล้วก็รอติดตามได้เลย อุ๋งอิ๋งกับบอสโจแบบเดินสายโปรโมทขนาดนี้ FC แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะ ก็ขอให้มื้อนี้มันหมานกันสู่ผู้สู่คน มื้อแลงนี้ก็มารอเบิ่งกัน อีกจักหน่อยนี่ล่ะก็ใกล้สิออกแล้วล่ะ คันหลายคนซื้อทันก็อยากให้ฟ้าวไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะ ผู้ใดที่ถืกก็คอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ